สบายดีทุกคน มื้อนี้เบาหลีจะมาเฮ็ดเมนูแกงปลาคอใส่ส้มหนามเด้อ อันนี้เป็นส้มหนาม เบาหลีก็บ่ฮู้ชื่อคือกัน คนใดฮู้แล้วก็คอมเมนต์ช่วยบอกได้เด้อ อ่ะ เดี๋ยวพวกเราไปเบิ่งนำกันได้เลย ปลาคอเด้อ ปลาคอเด้อ ก่อนที่จะใส่ปลาคออย่างน้อยเราต้องใส่พวกเครื่องหอมก่อนเด้อ ซึ่งอันนี้ก็คือเครื่องหอม ใส่ข่า ใส่ข่าก่อนเด้อ ใส่ข่า ใส่มะเผ็ด ใส่ข่า ใส่มะเผ็ด จะอยู่อีกเท่าแล้วกันใส่แป้งนัวหรือว่าผงชูรสเด้อ หลังจากนั้นก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือ ตอนนี้น้ำฟดแล้วเด้อ เดี๋ยวพวกเรามาใส่ปลานำกันได้เลย โอเค น้ำฟดแล้วเด้อ ใส่ปลาคอของเราใส่ได้เลย แซ่บๆเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อ โอเค ไฮไลท์เป็นตัวนี้เด้อ ใส่มดส้มหรือว่ามดแดง โอ้ย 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 แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน โอ้ย โอ้ย มดส้ม มดส้ม มดส้มเด้อ ใส่มักเผ็ดแห้งแด่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลายเด้อ ตอนใหญ่ๆหอมๆแซ่บๆ ตอนใหญ่ๆเด้อ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวเบิ่งเบาหลีกินนำกันเด้อ โอเค สุกแล้วเด้อ เดี๋ยวมากินนำกันครับเบาหลี อ่ะ มากินนำกันแซ่บๆ ซิมก่อนว่าเป็นจังได โอ้ รสชาตินี่จะแซ่บนัว แล้วก็จะมีรสส้มๆ จากมดส้มหรือว่ามดแดงเด้อ แซ่บหลาย เดี๋ยวมากินนำกัน ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักแกงปลาคอแบบนี้ แนะนำได้เลยว่าใส่มดแดงหรือมดส้ม รสชาติมันจะนัวแล้วก็แซ่บ แซ่บๆนำกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บาวหลีเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งอีก เอฟ ซี คนใดอยากให้บาวหลีเฮ็ดเมนูอาหารมีหยังแล้วก็ช่วยคอมเมนต์เด้อ เดี๋ยวสิแต่งแซ่บๆให้กินนำกัน โอเค คำแรกเด้อ คำแรกเด้อ คำนี้เฉพาะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ คำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลย แซ่บหลายแซ่บหลาย
ต่อฉันnó có chúng cáiแต่nó nó chỉ bỏ cái ở
บอกได้เลยว่าแซ่บหลายเด้อ อยู่ไฮ่อยู่สวนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไฮ่อยู่สวนเด้ออากาศเย็นเย็นตอนนี้ถือว่าลม พัดเวียวๆแล้วก็กินกับปลาคอโอ้ยส้มเข้ากันดี ลมแฮงเด้อพี่น้องเด้ออยู่สวนเด้อลมแฮงบ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่ จังใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองไทยเด้อที่ว่าเกิดแผ่นดินไหวเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ บอกได้เลยว่าโอ้ยแซ่บหลายเมนูนี้ ผู้ใดมักเมนูแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้เบาหลีฮู้ได้เด้อเบาหลีบอกได้เลยว่าเบาหลีมักหลายแซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอแกงปลาคอใส่ส้มหนาม ผสมใส่มดแดงหรือมดส้มก็สิเอาไว้ประมาณส่ำนี้ขอบใจทุกคนเด้อ.